โอ้ยตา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 ยพี่น้องหนาวหนาวหนาวจ้า <laughs> หนาวไอ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆของสวีเดนจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยหิมะตกคักคักจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเล็กสิพาไอ้ไอ้พาไอ้ไปเบิ่งจ้าไปเบิ่ง พี่น้องจ้าเบิ่ง หิมะตกตกคักคักจ้ามื้อนี้ ขาวไปเบิด โอ้ยตายตาย ลองเบิ่ง ขาว ขาวจ้ะพี่น้อง ขาวไปเบิดจ้ะ โอ้ยตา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 ยพี่น้องหนาวหนาวหนาวจ้ะ <laughs> หนาว ไอ้ พี่น้องเบิ่งขาวไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาซื้อของจ้ะพี่น้องจ้ะซื้อของกับพ่อใหญ่จ้ะ เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> อ๋อกลับบ้านจ้ะพี่น้องกลับบ้าน ไปได้ของมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินกันพี่น้องจ้ะ อุ้ยหนาวจ้ะ หัวสิงโตมาเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้องจ้ะ <laughs> โอ้ยหนาวหนาวพี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ถ่ายให้เบิ่งรอบๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยมือแข็งแล้วจ้ะ